เห็นถ้วยกะลาโอ่งมังกรกันไหม
เพื่อน
ผมคนพื้นที่สุราษฎร์ขับรถพามากินเลยครับ
เตี๋ยวเรือโอ่งกะลา
ร้านนี้เครื่องอะไรเขาทำเองเม็ด
น้ำพริกเผากากหมูทีเด็ด
ลองแลตาไม่ผิดหวังเอาเล็กน้ำตกครับนี่กันตาข้าวกะเพรากากหมู
ผม ลอง
เมนูที่สั่งมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อัยยาก๋วยเตี๋ยวใส่มาในกะลาตับหมูตุ๋นลูกชิ้นแน่นๆเลยครับ
หมู
เอ๊ะเผือนพริกเผานี่อย่างหอม
ชิมแล่ตา
อัยยาเข้มข้นนะแล่ไส้หมูตับลูกชิ้นมาตาหมูตุ๋นนี่หอมโคตรเปื่อยเลยหมูเนี่ยยังร้อยเขาทอดไม่แต่เช้า
กาก ไอ้ยาเพิ่งเคยกิน
กากหมูชิ้นใหญ่ๆพันนี้ไม่ค่อยเห็นเคี้ยวกรอบหอมมันเต็มคำนี่
มัน เร็วนี้ก็เด็ด
กะเพรากากหมูหมูสับรวมกันหมดเลยไข่ดาวร้อนๆนะไอ้ยา
มันได้
กิน
ไม่อิ่มแล้วผมเอากะเพราหมูสับมาอีกจาน
พี่ครับ
ไอ้ยามันหรอยอะน้อง
ครับ หรอยแรงนี่พี่เอ
มาชิมกันแล่ตา
ร้านอยู่ถนนเซาเทิร์นสี่บอไปกระบี่ก่อนถึงปั๊มเชล
ทาง